สวัสดีครับ First Amp Pro Audio ครับวันนี้เราอยู่กับตู้ BV 18 นิ้วครับผม อีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับผมสำหรับสาย FA เราตู้ BV ครับตัวนี้ราคา 3,700 บาทครับต่อ 1 ใบนะครับผมมีตะแกรงปั๊มให้นะครับมีขอบเหล็กสำหรับขนาดตัวนี้ลึก 80 เซนครับผมสูง 70 กว้าง 55.5 ครับ ถ้าเทียบกับตู้ 21 นิ้วตัวนั้นจะสูงกว่าแล้วก็ขนาดก็จะกว้างกว่านิดนึงแต่วันนี้จะพามาฟังตู้ BV 18 นิ้วของเรานะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่แนะนำครับผมเสียงกลางแหลมนะครับรุ่น FA นะครับ112 HS นะครับตัวนี้จะมีดอกเป็นดอกคาเนะนะครับแล้วก็เสียงแหลมจะเป็นคอม CC ราคาพร้อมใช้งานนะครับใบละ 3,700 บาทครับแล้วก็จะมีตะแกรงปั๊มให้นะครับสำหรับตู้เบสนะครับตอนนี้ผมใช้ดอกเป็นดอก Connect 1,000 วัตต์นะครับโครงหล่อถ้าเอาราคาพร้อมใช้พร้อมดอกเลยก็ใบหนึ่งตกอยู่ 5,700 บาทครับยังไงเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ สำหรับวันนี้ผมใช้เป็น FA ตัว DXB นะครับ 5004 RMS ผมใช้ขับข้างหนึ่งเป็นเบสนะครับอีกหนึ่งข้างช่อง B นี่เป็นกลางแหลมนะครับผมช่องละ 2 ใบเปิดผ่าน mix Soundcraft UI 12 แยก aux cut EQ ให้เป็นเบสนะครับ aux 2 ให้เป็นกลางแหลมยังไงเดี๋ยวลองชมลองฟังดูนะครับ
พิเศษสำหรับพี่สาวด้วยนะครับคนพิเศษด้วย
อันนี้เดี๋ยวฟังเป็นเสียงเบสก่อนครับ รุนแรงพอสมควร
อันนี้ แนมเห็นฟ้าเมื่อเครื่มใจแห้งเติมคะนึงหา ฉันรักกันนักรักกันนะ ปลายจะมาแล้วจะหน้าบันเทิงยามฟ้าเติมว่าไม่เกิดอาชาและทาง เคยได้สบตา เที่ยวนอนด้วยกันเดือนรักลำลายส่งสายตาบอกความซึ้งในใจกันมาแสนของใจน้องเอา
มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวข้าดองลองสูงเสียฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา
ครับผมน้ำเสียงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองรับฟังว่ารู้สึกยังไงมามิกกี้
ครับผม
ว่าไงเมื่อกี้เสียงรู้สึกยังไงบ้าง
ลงตัวนะครับแบบเบสเนี่ยมันไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่ได้นุ่มจนลึกเกินไปผมว่ามันกำลังพอดีครับแบบมันมีความหนึบแล้วก็มีความนุ่มอยู่ในตัวครับส่วนเสียงกลางผมว่าแบบได้เนื้อเน้นๆอ่ะคือมันมีความใสมีความชัดเจนนะครับแล้วก็มีแหลมซิบๆนิดนึงกำลังพอดีครับสำหรับตัวกลาง
เป็นไงบ้างคิดว่าเปิดกินเหล้าร้องเพลงสบาย
ว่าเซตเนี้ยพอดีครับ อยากได้ไว้ในบ้านสักตัวนึงครับสักชุดหนึ่งพอดีนะครับแบบดังก็ว่าโอเคเลยแบบมีความแบบลงตัวครับเบสกลางแหลมว่ากำลังพอดีนะครับ
ครับผมสำหรับตู้ BV 18 นิ้วตัวนี้นะครับผมราคาตู้เปล่านะครับเริ่มต้นที่ 3,700 บาทนะครับผมมีตะแกรงปั๊มแล้วก็มีขอบเหล็กให้นะครับถ้าสั่งพร้อมดอกลำโพงนะครับเป็นดอก Connect 1,000 วัตต์ นะครับ ตู้หนึ่งใบละ 5,700 บาทนะครับ สนใจก็ สอบถามได้ในเพจ Facebook นะครับ First Amp Pro Audio นะครับ
เนี่ยจักอันเนี่ยยังนี่เนี่ยบ่ฮอดเนี่ย
สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมผ่านเพจนะครับ Facebook First Amp Pro Audio ครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับผม 0834959017 ครับบอสเอกแล้วก็ 0859264235 ครับบอสต้อมนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ